ดูในคลิปอาจจะเหมือนเป็นภาพใหญ่นะ แต่จริงๆ แล้วภาพนี้ภาพเล็กมากนะ มิมใช้หนังเทียมเป็น A5 นะ ก็คือครึ่ง A4 อ่ะ แล้วภาพมันก็จะแบบไม่ใหญ่มาก เพราะตอนที่เราทำภาพแนวนี้นะ ให้เราใช้เป็นแบบเข็มเล็กเลยนะ เบอร์1พอตอนที่เราทำพวกงานภาพเล็ก ๆ อย่างเงี้ย ถ้าเราใช้เข็มแบบเบอร์ใหญ่กว่านั้นน่ะ มันจะทำให้งานเรามันดูไม่ละมุนนะ อันนี้มิมก็จะใช้เป็นเบอร์1ไปเลย เพราะว่ามิมรู้สึกว่าเบอร์1เนี่ยมันทำให้งานมันดูละมุนดี เพราะว่าการลงเส้นปากการลงเส้นตาอย่างเงี้ยมันดูคมกว่า มิมจะให้ trick ง่ายๆนะ เพราะตอนที่เราทำภาพ ไม่ว่าภาพอันนั้นมันจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่มันจะมีเบอร์เข็มที่ใช่สำหรับไซส์นั้นๆ คือถ้าอย่างเช่นภาพเนี้ยมันเป็นภาพเล็กใช่ไหมคือมิมใช้หนังเทียม A5 แล้วภาพก็สังเกตดูว่ามันก็ไม่ใหญ่นะไม่ถึงครึ่งของ A5 เลยนั่นแปลว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ให้เราเลือกเบอร์เข็มที่มันสอดคล้องกับขนาดของภาพ คือถ้าภาพมันเป็นภาพประมาณนี้ใช้สักประมาณเบอร์1งานเรามันจะดูละมุนมาก เบอร์ 3 ได้ไหมก็โอเคก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเบอร์ 3 มันยังไม่คมมิมจะแนะนำให้เราใช้เบอร์ 1 ดีกว่า แต่ถ้าสมมติว่าภาพมันเป็นภาพงานใหญ่ๆ อย่างเช่นงานเต็มหลังอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้เบอร์ 1 ในการเดินเส้นทั้งหลังมันก็อาจจะไม่เหมาะใช่ไหม ให้เราเลือกมันเป็นเบอร์ใหญ่ พยายามเลือกเบอร์เข็มให้มันสอดคล้องกับขนาดของงาน แต่ละงานมันจะมีเบอร์ที่สอดคล้องกันแตกต่างกันไป อันนี้ก็เป็น trick ง่ายๆนะที่จะทำให้งานเรามันดูละมุนขึ้น ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ
สำหรับภาพนี้นะก็จะมีสอนอยู่ในคอร์ส คอร์สเต็มหลักสูตรด้วยนะ ในคอร์สเต็มหลักสูตรก็จะมีสอนภาพนี้ แล้วก็จะมีหลากหลายเลยนะ จะมีภาพนี้ มีภาพนี้ มีหลากหลาย คือคอร์สเต็มหลักสูตรเนี่ยมีประมาณแบบ 20-30 ภาพอะน่าจะแบบ 30 ภาพได้ คือไม่แน่ใจว่ามันมีภาพไหนบ้างนะ แต่มันเยอะมากอะคือมิมก็พยายามอัปเดตคอร์สเรียนตลอดใช่ไหม ตอนนี้ก็จะมีเริ่มทยอยพวกเป็นภาพประมาณนี้ลงไปด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีพวกภาพ สไตล์มินิมอลค่อนข้างเยอะนะสำหรับใครที่สนใจงานสไตล์นี้นะ อยากจะเรียนหลากหลายสไตล์อย่างเงี้ยก็จะมีคอร์สเต็มหลักสูตร แล้วก็เป็นมินิมอลคอร์สนะแบบภาพเล็กๆ มีหลากหลายอะมีหลากหลายต้องทักมาคุยกับแอดมินนะว่าเราชอบภาพไหนเราชอบสไตล์ไหน เรามีพื้นฐานมาก่อนหรือเปล่าแอดมินก็จะแนะนำคอร์สที่ตอบโจทย์ให้นะคะสำหรับภาพนี้ก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สเต็มหลักสูตร ใครสนใจนะ add มาบ้านเขียว @IAMMIM แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักลายออนไลน์นะเดี๋ยวแอดมินก็จะแนะนำไปว่ามีพื้นฐานมาก่อนหรือเปล่าวาดรูปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ตอบเขาไปเลยไม่ต้องกังวลนะว่าถ้าไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยจะเรียนได้ไหมเพราะว่านักเรียนมิมก็เกือบทุกคนอะเอาง่ายๆ ถ้าแบบเข้ามา 100 คนก็ประมาณสัก 95 คนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ทุกคนจะเหมือนกัน ทุกคนในคอร์สจะเหมือนกันเราสามารถ add แล้วทักคุยกันได้ด้วยนะว่าตอนนี้ทำได้ถึงไหนแล้วไม่มีพื้นฐานมาก่อนจริงหรือเปล่าลองทักไปคุยดูก็ได้นะนี่สำหรับภาพนี้ก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์เหมือนกันทักมา @IAMMIM และแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสัก